สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับวันนี้เนาะครับผมมาหาคุณพ่อเอ็กซ์ครับมาตามต่อแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อเอ็กซ์ครับ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกเจ็ดครับท่านผู้ชมครับอ่ามื้อนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของคุณพ่อครับ อ่าบริเวณบ้านของคุณพ่อคุณพ่อก็เลี้ยงตั๊กแตนคือเก่าครับอาชีพอ่า หลักของคุณพ่อครับนี่คุณพ่อก็เลี้ยงหลานครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งแนวทางความฝันของคุณพ่อเอกนำกันเนาะครับ โอ้กระท่อมนี่ก็เป็นตาเย็นดีครับท่านผู้ชมครับ พ่อสวัสดีคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของพ่อเนาะครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายเนาะครับ
ครับ
พ่อก็เรียบเรียงฝันแล้วก็เขียนตัวเลขไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับ อ่ากระท่อมนี่ได้มาใหม่บ่ครับพ่อ
ได้มาจาก เดือนกว่าๆแล้วครับ
อ๋อครับครับ
ครับเกือบสองเดือนแล้ว
อืมเย็นดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่แรกผมนึกว่ามันร้อนเนี่ยมันตั้งอยู่กลางกลางแดดพอดีเนาะ
บ่มันมุง มุงหญ้าคาครับบ่ฮ้อนเย็น
ครับครับอืมไอ้แล้วหลานไปไสแล้วครับพ่อ
หลานให้นอนทั้งในครับหม้องเปมันมีมัด
อ๋อครับครับ
คนมาอยู่กระท่อมบัดบ่ได้ไปทางนั้นง่ายผัดมัด
ครับ
ขึ้น
โอ้ตรงนี้ก็ เอาไว้ให้หลานเล่นพอดีเนาะพ่อ
ครับไว้ให้เขาเล่นเพราะมันปีนออกบ่ได้
ครับครับ อันนี้พ่อเฮ็ดเองหรือว่าซื้อมาครับ
ซื้อเพิ่นครับซื้อของพี่น้องแหละมันบ่มีเวลาเฮ็ด
ครับครับหลังนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับพ่อ
ซื้อเพิ่น สองพันห้าร้อย แหล้วรวมทั้งจ้างรถขนมาก็ ให้เขายกซอยหาหกคนก็ ทั้งซื้อเหล้าซื้อหยังแหน่ก็หมดอยู่ สามพัน ครับรวมแล้ว
อ๋อครับครับแต่จริงๆซื้อมานี่ประมาณ สองพันห้าร้อยในราคานี้เนาะพ่ออืม
ครับ ครับ แต่จ้างรถมาเอง
ครับจ้างรถมาเองก็ซื้อเหล้าซื้อยาให้เพื่อนกิน
ครับค่าคนยก
อีกห้าร้อย
ครับมันยกหกคนมันจะขึ้น
ครับครับ
ยกขึ้นยกลง
อืมเข้าท่าอยู่เนี่ยเนาะครับพ่อ
เออแบบแข็งแรงใครก็เขาซื้อแบบไม้ไผ่อยู่ครับ
ครับ อืม
อยู่ได้หลายปีแบบนี้
ครับครับ
นี่แต่ไม้ป่าไม้โค้งมัน
แม่นแม่นครับถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาหาพ่อเอกได้ครับท่านผู้ชม แถวอำเภอภูสิงห์เฮาเนาะ
ครับครับ
คือถ้า เอฟ ซี อยู่แถวๆนี้อยากได้กระท่อมแบบนี้เนาะพ่อ
ครับ
ครับเพราะว่า พ่อเอกว่า มีคนเฮ็ดขายอยู่เนาะคือญาติพี่ญาติพี่น้องเนาะครับอันนี้
มีมีพี่น้องกันเลยครับครับ
สองพันห้าร้อย ครับท่านผู้ชมครับ ครับบ่แพงเด้เนาะพ่อ
ครับบ่แพง
อันที่เพิ่นเฮ็ดขายกระท่อมนั่นจักบาทนะพ่อที่เพิ่นขาย เป็น ที่ว่าอิหยังก็ตามร้านอาหารน่ะเห็นบ่ กระท่อมไม้ไผ่แบบนั้นเนาะแต่มันบ่ค่อยทนแบบนี้นะ
อืม บ่ครับ ตัวนั้น สามพัน กว่ามัน สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย คนมั้ง
แม่นบ่ครับ
ครับ
อืมครับครับ โอเคเนาะพ่อครับ
ครับ
อ่า พ่อในงวดนี้นี่ความฝันที่พ่อสิมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่เนาะครับพ่อฝันได้จักมื้อแล้วครับโค้งสุดท้ายนี่ครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ ในเลขพอดีเมื่อคืนนี่
อ๋อ ครับครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะครับ
ครับ
ว่าพ่อฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ฝัน เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าอยู่เฮือนนี่ครับ
ครับ
ฝันกับ ฝันเห็นไอ้ คนที่เพิ่นเคยฝันว่าแต่เพิ่นมาลักเกิบไปอีกแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วล่ะ เออฝันว่าเพิ่นมาลักเกิบงวด
อ๋อ
รอบนั้นเพิ่นมาลักเกิบ อยู่หน้าเฮือนเพิ่นบ่ปากเด้
ครับ
เกิบก็เกิบเบอร์เก่าล่ะลักเกิบไปคู่หนึ่ง ก็ไปตีเก่าสองงวดน่ะมันออกเก่าหนึ่ง
ไอ้ แม่นๆครับ
ครับ
รอบนี้เพิ่นมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเพิ่นเมาเซ่มาเลยเออผมก็ จอบอยู่ทั้งเฮือนผมว่าสิมาลักเกิบอยู่บ่
ครับ
พอดีมาฮอดหน้าเฮือนผม ผมเลยเอิ้นใส่ว่าอย่ามาลักเกิบอีกเด้อผมว่า เพิ่นก็เลยว่าบ่ได้มาลักเกิบเพิ่นน่ะมาบอกเลขเพิ่นน่ะ
คนตาย
คนตายนั่นล่ะ
ครับ
มาบอกเลขสี่สิบเพิ่นน่ะ
ครับ
ซื้อเอาเด้อแปดสิบบาทเพิ่นน่ะ
อื
เออ
ม แล้วเพิ่นก็จั่งใดอีกครับทีนี้ครับ
เพิ่นก็ย่างเนี่ยบอกแล้วเพิ่นก็ย่างไปซื้อเอาอย่าลืมเด้อเพิ่นน่ะ เออแปดสิบบาทซื้อโลดเพิ่นถือแท้เพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็ย่างไปพุ่นละเลยไปไปทางวัดพุ่นล่ะครับมองเพิ่นอยู่พุ่นล่ะมองเฮือนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆวัดเนี่ย
อ๋อหายไปทางวัดพุ่น
หายไปทางวัดเพราะว่าธาตุหยังเพิ่นก็อยู่วัด
ครับครับพ่อพ่อคิดว่าตอนนี้เพิ่นก็อยู่วัดแม่นบ่ครับ
ครับอยู่วัด
อืมครับ
ช่วงเพิ่นเพิ่นตายกันได้สองปีแล้วมั้ง ช่วงเพิ่นตายอายุเพิ่นห้าสิบแปดปี
ห้าสิบแปด
ครับ
ครับ สรุปแล้วพ่อสิ ยึดเอาตัวเลขนี่สิมี
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
กับแปดศูนย์
แปดศูนย์
กับห้าแปดนี่นะครับ
ห้าแปดอายุของเพิ่นตอนตาย
ครับ
โอ้ครับครับ บ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคอีกบ่ครับพ่อ
จังว่านี่ล่ะก็บ่เคยได้คือเห็นเพิ่นจักเทื่อเด้
ครับ
ฝันเห็นสุดน่ะก็ไปใส่บาตรให้เพิ่นอยู่
ครับ
เออตอนนี้ปิ้งไก่เดินทางไปกับหลาน
ครับครับ
อืม
อืมรอบนั้นเพิ่นมามาลักเกิบเนาะพ่อเนาะ
ลาเกิบ
แล้วก็ อ่าพ่อตีเลขใส่คือเก้าสองเพราะว่าเกิบมันเป็นคู่เนาะครับแล้วเลขมันออกเก้าหนึ่ง
อืม ครับ
เก้าหนึ่งหรือว่าหนึ่งเก้านะพ่อ
เก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งเนาะครับพ่อมันลดลงมาแต้มหนึ่งครับรอบนี้เพิ่นมาที่บ้านของคุณพ่อเอกครับท่านผู้ชมบ้านของคุณพ่อเอกกับบ้านเลขที่
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสิบสองเนาะพ่อเนาะครับบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองครับท่านผู้ชมครับคนตายมาหาครับคนในหมู่บ้านเดียวกันเนาะพ่อเนาะเป็นญาติพี่น้องกันบ่ครับพ่อ
ครับ ครับ ญาติพี่น้องครับชื่อเพิ่นไอ้ลุงบุยเอิ้นเพิ่นลุง
ลุง ลุงบุ๋ย
ครับ
อ๋อเราตายตอนอายุห้าสิบสองปีครับ
ห้าสิบแปดครับ
ก็ห้าสิบแปดปีครับท่านผู้ชมครับ อ่าเราตายตอนอายุห้าสิบแปดปีครับเรามาหาคุณพ่อเอกคุณพ่อเอกอยู่ที่บ้านคุณพ่อเอกได้บอกว่าอย่ามาขโมยเกิบอีกเด้อครับเพิ่นบอกว่าบ่ได้มาขโมยเกิบ มาบอกเลขครับสี่สิบให้ซื้อ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทอย่าลืมเด้อเพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะ
แต่ว่ามารอบก่อนเพิ่นบ่ปากเด้เพิ่น ลักเกิบไปเพิ่นก็หัวเอ๊ะเอ๊ะไปเลยบ่เว้านำ มาสุนี้เว้า
อืม ครับครับ
เพราะว่าผมเว้าก่อนเด้ผมว่าโหสิมาลักเกิบอีกบ่ผมว่าเออเพิ่นก็ว่าบ่ได้มาลักเกิบเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นน่ะ
ครับ อืมพ่อถ้าเพิ่นบอกเลขจังซี่ เขาบอกว่า ผีบอกหนคนบอกขึ้น เขาต้องซื้อลงบ่ไอ้รอบนั้นเลขมันลงมาเนาะ
เลขมันลงครับเฮาเฮาเฮาตีบ่ถูกแล้วเนี่ยเกิบคู่หนึ่งก็มันมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะเฮาปัดไปตีสองข้าง
ลงแต้มหนึ่งคือกัน ครับ ครับ
เออไปตีเก้าสอง
แต่รอบนั้นเพิ่นบ่ได้บอกเลข
ครับ
ครับไอ้รอบรอบนี้ถ้าสี่สิบถ้าลงลงลงแต้มหนึ่งนี่ก็สิเป็นเลข
สามศูนย์ สามศูนย์ผมก็บอกไปรอบก่อนได้หกสามศูนย์
แม่นบ่ครับ
ครับรอบไอ้รอบแรกวางวันที่สองเนี่ย
อืม
เออมันก็ใกล้เคียง
สี่สิบถ้าลงก็เป็นสามสิบแม่นบ่ครับพ่อ
ครับ เพราะว่าผมบอกรอบแรกไปหกสามศูนย์
ครับครับ
ฝันว่าแบ่งเงินเล่นโบกันนะ
แม่นแม่นครับ
ครับ ก็พอดีมันปั๊บเลย
กา ครับท่านผู้ชมก็ระวังสามสิบนำแน่ครับเพราะว่าคนบอกผีบอกหนคนบอกขึ้นเนาะ
ครับ
ผีบอกนี่ให้ลดลงแต้มหนึ่งครับท่านผู้ชมถ้าคนบอกให้ขึ้นแต้มหนึ่งคือกันไว้แต่ก็อย่าลืมเลขตรงๆนำเนาะพ่อ
ครับ ตรงๆนะผมบอกในใจผมว่าสี่ศูนย์แต่แล้วว่า
ครับครับตัวเลขคือตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับฝันพ่อเอ็กซ์ครับโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ดครับคือเลขตัวนี้เลยครับมีอยู่สามหางเท่านั้นครับที่คุณพ่อให้แนวทางในโค้งสุดท้ายนี้ครับอ่าการลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแค่ความฝันเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับอ่าเลขสิมาหรือบ่มาก็อ่าอย่าว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสี่ศูนย์ แปดศูนย์ ห้าแปดครับท่านผู้ชมครับให้ระวังสามศูนย์ไว้ด้วยครับเพื่อเลขมันลงหนึ่งแต้มเนาะพ่อเนาะครับพ่อมักเลขใดเป็นพิเศษพ่อ
ครับ ผมก็มักสี่ศูนย์เลยครับครับ
สี่ศูนย์เนาะตรงๆเนาะครับ
ตรงๆนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ครับพ่อเอกว่าครับ
สี่ศูนย์กับแปดศูนย์นี่ละ
ไอ้
<laughs> ล่องตัวล่องกับแปดศูนย์นี่
แม่นเพิ่นบอกให้ซื้อแปดสิบบาท
แปด ครับ
ครับวันนี้นะครับเลขแต่เลขแปดมีหลักแปดนี่บ่แม่นอันแล้วบ่ครับพ่อผมว่า
จังหวะอีกแล้วเนาะ
ครับ เพราะว่ามันตรงกับเลขอาจารย์ดังเพิ่นมา
แน่อีกแล้วเนาะ
ครับ อืมบ่แน่อาจสิหาบ่มีแล้วล่ะเลขที่มีหลักแปด
ครับ
ครับโอเคครับพ่อก็แนวทางของพ่อก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะครับ
ครับ
ครับอ่าในงวดนี้พ่อเองได้ซื้อเลขอิหยังไว้แล้วบ่ครับ
ยังไม่ได้สื่ออยู่ครับ
ครับซื้อใกล้ๆเลขออกบ่ครับพ่อ
พุ่นละใกล้ๆพุ่นละ
อืมครับครับครับโอเคครับผมขอบคุณพ่อเอกหลายๆครับที่มาเว้าสู่ฟังเนาะพ่อครับพ่ออวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี นำเนี่ยครับผม
เออขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนี่ยถือเลขถือเบอร์กันสุผู้สุคนเด้อรอบนี้ลำลำรวยๆนะปีใหม่ยังปีใหม่อยู่ช่วงนี้ครับ
ครับครับ ครับครับต้นปีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับต้นปีอยู่
ขอให้ได้โชค
ครับ
อ่าได้มีเงินใส่บ่ขาดมือครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นถึงรางวัลใหญ่ๆเนาะพ่อเนาะ
พูดนะครับแล้ววันใหญ่ๆเออ
ครับ รางวัลที่หนึ่งไปเลยก็ได้ครับครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับอาจจะลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอ่าเขยอีสานใต้น้ำเนครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ ครับ